ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวเชิงลึกของรถกระบะพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max อี วี โดยเราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายในตัวรถฟีเจอร์ต่างๆ และราคาว่าคุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของหรือไม่ จากภายนอกคุณจะยังคงเห็นรูปลักษณ์อันแข็งแกร่งในสไตล์ D-Max ที่คุ้นตาแต่มีรายละเอียดบางอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นรถไฟฟ้ารุ่นพลังงานแบตเตอรี่ยังคงใช้โครงสร้างแชสซีแบบบันไดและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเต็มรูปแบบทำให้ยังคงความแข็งแกร่งเหมือนเดิมดีไซน์ภายนอกไม่ได้พยายามทำให้ดูเป็นรถ อี วี จ๋าแต่เน้นความเรียบหรูและพร้อมลุยมีซุ้มล้อที่แข็งแรง เสริมด้วยโครเมียมเล็กน้อยและความสูงจากพื้นประมาณ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมความสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง หกร้อย มิลลิเมตร ถือว่าสบายๆสำหรับสายออฟโรด ในด้านสมรรถนะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมมอเตอร์คู่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ประมาณ หนึ่งแปดแปด หนึ่งเก้าศูนย์ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถาวร ทำให้มีสมรรถนะลุยทางวิบากได้จริง ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลราว สองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู ที พี การชาร์จไฟจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยระบบ ดี ซี Fast Charge ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงส่วนการบรรทุกยังยอดเยี่ยมเช่นเดิม รับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่ง ตัน และลากจูงได้สูงสุด สามจุดห้า ตันแม้น้ำหนักรถจะมากขึ้นจากแบตเตอรี่แต่ก็ยังคงความเป็นรถกระบะสายลุยตัวจริงไว้ครบถ้วน ภายในห้องโดยสารยังคงรูปแบบคล้ายรุ่นดีเซล ใช้วัสดุทนทานเหมาะกับการใช้งาน ทั้งในชีวิตประจำวันและงานบรรทุกหนักเบาะนั่งและแผงควบคุมแข็งแรงใช้งานง่ายถึงแม้จะไม่หรูหราแต่เน้นความทนและใช้งานได้จริงจุดชาร์จไฟถูกติดตั้งไว้บริเวณช่องเติมน้ำมันเดิมดูเรียบร้อยและลงตัวอีก ทั้งยังได้ความเงียบและการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นจากระบบไฟฟ้าระบบการสะเทือนหลังแบบ ดี ไอ โอ เอ็น ถูกนำมาใช้แทนแหนบทำให้ขับสบายขึ้น โดยยังคงรองรับน้ำหนักได้ดี มาถึงเรื่องราคากันบ้างราคาจำหน่ายในสหราชอาณาจักรอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือราวๆ สองจุดเก้า ล้านบาทไทย ประมาณ แปดหมื่นแปดร้อย ดอลลาร์ ยู เอส ดี ซึ่งสูงกว่ารุ่นดีเซลพอสมควรแต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสมรรถนะการบรรทุกลากจูงที่ไม่ลดลงก็ถือว่าคุ้มสำหรับผู้ที่ต้องการกระบะไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริง โดยสรุปแล้ว Isuzu D-Max อี วี ปี สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหากระบะขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ทั้งแกร่งทนลุยได้จริง และยังรักษาเอกลักษณ์ของ D-Max ไว้อย่างครบถ้วนภายนอกแข็งแรงสมรรถนะแน่นภายในใช้งานได้จริง และราคาก็สะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมบนช่อง Ms Auto Review อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้กดไลค์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ จากพวกเรา